แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะขอต้อนรับเข้าสู่เกมวูฟคนเดิมเพิ่มเติมคือเกมวูฟนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมอีกเช่นเคยนะฮะอยู่ใน EP ที่ 5 แล้วนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับต่อจาก part ที่แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะก็ part นี้ผมมีแผนที่ว่าจะไปสร้างบ้านในที่แห่งใหม่ เพราะว่า <laughs> อยู่นี่แม่งไม่ค่อยปลอดภัยจากพวกไอ้ฝูงกอบบินแล้วอะครับคือมันแบบ มันน่ากลัวเกินไปมันไม่ใช่อะ คือมันไม่ใช่นะความรู้สึกของผมเดี๋ยวเราต้องไปหาจับลามาก่อน เราต้องไปหาลาก่อนเลยครับอันดับแรกเดี๋ยวเก็บของที่มัน OP OP ไว้ก่อน อันไหนไม่ OP แล้วก็ทิ้งไปฮะหยอกหยอกเก็บไว้ก่อน โอเคตัวนี้ แล้วก็เก็บตัวนี้ไปขนมปัง เราไม่เอาไปครับผม เราอาจจะใช้เป็นอาหารอย่างอื่นไม่มีเลยเหรอวะ อ๋อมีแอปเปิลอยู่โอเคเอาแอปเปิลไปแทน แล้วก็หนังสัตว์เก็บไว้ครับ เนื้อวัวเก็บไว้ครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมอะ มีไหม ว่าเราต้องย้ายถิ่นฐานนะผมตรงนี้เราอยู่ไม่ได้ละ แม่งไม่ปลอดภัยจริงๆอันนี้เก็บไป เดี๋ยวเราไปหาจับลามาสักตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าไม่มีลามันเล่นยังไงไม่ค่อยได้ฮะ โอเคปะ หาลากัน แถวนี้ก็ปิ้นเยอะผมไม่อยากอยู่ละ เฮ้ย อะไรอะไรคืออะไรแอด อะไรตัวอะไร อะไรอะไรแอดอะไร เดี๋ยวนะ บอสเหรอ อ๋อไลแอดรู้แล้วโจร <laughs> เฮ้ยเราต้องสู้กับโจรเหรอไม่เป็นไรเรามีพวกทหารอยู่คอยคุ้มกันอยู่โอเคกับก๊อปปิ้นก็คอยคุ้มกันอยู่ มาเหอะไลองไลแอด แล้วมึงจะมาทางไหนก่อน ไลแอดไลแอด ไลแอด สักครู่นะผมมองหาอยู่มันมาทางไหนกัน ว่าก๊อบบินก็ยังอยู่ดีนะเว้ย ผู้พิทักษ์ยังอยู่ในหมู่บ้านปกติ ว่าแต่ว่าพวกมันมาทางไหนกันนะ ว่าจะย้ายที่ทำบ้านก็ไม่ได้ย้ายไลแอดมันมาก่อน แล้วมันมากี่เว็บก่อนเถอะ ไม่ใช่มาน้อยๆแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวเคลียร์โจรออกก่อนโจรไม่ใช่พวกเรา โจรเป็นพวกไลแอด เดี๋ยวนะครับ มองหา riot อยู่ คือเราไม่เจอ riot เลยนะ เท่าที่ผมดูคือไม่เห็น riot เลย ไม่เห็นพวกโจรเลยสักตัว โอเค ก็ถือว่า bug ไปแล้วกันเนาะครับผมเรียกว่า bug เลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่เจอเลย ไม่เจอโจรสักคนเลย โจร กี่ตัว เราฆ่าแม่งเลยแล้วกันเนาะ 1 2 3 4 แตก มีคนตีกูอีกปะเนี่ย ผมเกลียดอาหารบั๊กอ่ะ ดูดิ มันบั๊กมากๆเลย เดี๋ยวเราฆ่าไฟเลย ไฟ เราจะไม่สนใจโจรนะ เราจะเอาแค่ไฟแล้วก็ไป แล้วก็มันอยู่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเค มาฆ่าตัวนี้ด้วย โอ้ย 3 ตัวเลย แต่ว่าจะค่ำแล้วนะเว้ย มันจะมืด อีกทีนึง โอเค ได้เบอร์ล่อ1 เม็ด เอามาทำไมวะ เออ เอามาเหอะดีอยู่ จะค่ำแล้วจ้า โอ้ what the fuck ใส่เยอะดี แต่ว่ามันก็มีโจรด้วยเหมือนกัน สอยโจรก่อนแล้วกัน ไป เอ้า เฮ้ย ผมมันอยากรู้ว่าเป็นของมอดอะไรที่มันสโลว์สโลว์หน่อยเนี่ย ผมจะได้ไปออก มันรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกัน มันค่ำแล้ว ลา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  ผมไม่เจอลาเลย ฝั่งนี้เราจะไม่ไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่งกลับมาจากฝั่งนี้ เราจะไปฝั่งนู้นกัน มีลาปะวะแถวเนี้ย ต้องการลาครับ อันนั้นคืออะไรทุกคน เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยวะ เฮ้ย มันเป็นผีเหรอ โอเค แล้วมันไม่ drop อะไรด้วย ไอ้เหี้ย mod นี้ไม่ drop อะไรเลยเหรอ เกิน นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เจอกลุ่มโจรแล้วเว้ย มันอยู่นี่กัน มันจะตีกับกอบบินป่าวะคิดว่า ไอสัตว์กอบบินวิ่งมาหากูเลย ไม่ช่วยทำมาหาแดกแล้ววิ่งมาหากูด้วย เฮ้ย ทำไมฝูงก๊อปปี้เยอะจังวะ ก๊อบบิน ก๊อบบิน ก๊อปปี้วะซ่าน เดี๋ยวมันตีเรา เดี๋ยวเราล่อมาพวกหาทหารก่อน หาทหารเราดีกว่า soldier ก็ไปไหนหมดแล้วทำไมเจอแต่ก๊อบบินในหมู่บ้านเต็มเลย ดูดิ ก๊อบบินเต็มหมู่บ้านเลยสัตว์ล่าสุด ไหนดูดิ ขอสักหน่อยดิมึงอะ ไก่ ไก่ ไม่ตายอ่ะ ตีไม่โดน เฮ้ยเป็นไรวะ มันแหลกอะไรเนี่ย ลูกไฟอีกอะเอามาทำไมวะ เยอะแยะ ถ้าเป็นอย่างอื่นจะไม่ว่าเลย นี่เป็นลูกไฟเว้ย ตาย เดี๋ยว ก๊อบบินนี่เยอะดีเว้ย เป็น10เป็นร้อยแล้วมั้ง ตัวธนูครับ ตัวธนู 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 โอเค ตอนนี้ผมลองลบ mod ที่มันมีก๊อบบินออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่กันแล้วกันเนาะ ว่าจะโอเคขึ้นไหม ถ้าโอเคก็ เล่นแบบนี้ไปเลย ไม่มี mod ก๊อบบิน ส่วนหมู่บ้านนี้ผมก็จะไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มี NPC แล้วจะอยู่ทำไมใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปแค่นี้พอครับ ถ้าเกมมันไม่แหลก มันก็เล่นสนุกขึ้นเว้ย แต่นี่คือมันหน่วง ทั้งๆที่โอ๊ยเราไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับทุกคน แต่มันก็ยังหน่วงเหมือนเดิม ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย คือ feel มันแบบแปลกมาก คือกูไม่เคยเจออะไรขนาดนี้มาก่อน ปกติมึงไม่ lag ขนาดนี้ทำไมมึง lag อ่ะ ใช่ปะล่ะ หรือว่าเราลง mod เกินเหรอ ใช่ปะ ผมไม่แน่ใจนะทุกคน เอาดาบหินมาก่อนก็ได้ อย่างน้อยไปเคลียร์กับมันก่อน ตัวนี้แม่งหน้ามันไส้เหลือเกิน ไหนดูดิ โอเค ตอนนี้เราไม่มีกอบบินนะครับ มีแต่พวก monster ที่ ระดับสูงๆเหมือนเดิมนะ เราเอาไว้แค่นี้พอครับ ส่วนพวกกอบบินเราเอาทิ้ง เราไม่เอาละ เผื่อมันเป็นเพราะกอบบินเลย lag หน่วงครับ น่าจะใช่นะ โอเค ตัวนี้แตก เดี๋ยวเราเฮ้ย เดี๋ยวใครตีกูเนี่ย มึงเหรอ อ๋อ โอเค พอ เฮ้ย ทำไมถึกจังวะ เฮ้ย ถึก ดูดิความถึกขนาดไหนอะ เดี๋ยวเราไปเก็บของของเราก่อน ตรงนี้คือของของเรา เราจะกูจะบอกว่ากูยังไม่สนใจพวกมึง เฮ้ย เหี้ยทำไมอะไรอะ ยิงกูโดนนี้ด้วยเหรอ โอเคงั้นไม่สนใจ เก็บตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยว อีโจนี่เด็กเหี้ย ยิงกูทำไม มันยุ่งกับผมอีกแล้ว เราแค่จะไปเก็บของทหารช่วยผมหน่อยดิ เรียกทหารไปด้วยได้ปะ แบบลากทหารไปเลยอะ ไม่ไหวกับคุณโจรมาก ดูดิ แล้วแม่งยืนดักแบบนี้กูจะยิงมึงยังไงอะใช่ปะ ใช้ได้ใช้ไป ใช้ได้ใช้ไป โอ้โห ถึกว่ะ โอ้ถึก มันเหมือนเป็นบอสเลยอะ ถึกมากแม่ เฮ้ยทหารมาทหารมาช่วยยิงช่วยยิง ช่วยทหารช่วยทหาร นั่นแหละตายแล้ว อู้กว่าจะตาย เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ทางนู้นกันเว้ย นี่นี่นี่อุ้ยเหี้ยมีแม่มดด้วย เนี่ยมันมากันแล้วมากันแล้ว เอาไงดี ทหาร มึงช่วยกูเหอะ กูขอร้อง เอาชิบหายละ ว่าจะไม่เข้ามามันก็ได้เข้ามา สอยแม่งใต้น้ำเนี่ย ใต้น้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนจำได้ว่าเรามันต้องมีทางขึ้น เราเก็บไป1ครับเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ เก็บ1เหลือ10ประมาณนี้ป่ะ2 3แตก เจอธนูต่อเก็บเก็บเก็บศพ1เหลืออีกกี่ตัว อย่ากินอาหารอย่ากินอย่ากิน อย่ากิน นี่ป่ะอ๋อนี่ไง มาทำไมไอ้บ้าน นาละ มึงกินยาฮิวเหรอ ฮะกินยาฮิวเหรอ What the fuck มากี่ตัวกันเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน ทุกคน เราถอยก่อนเราถอยก่อน มารอบนี้มันไม่ใช่มาธรรมดา มันมากันโหดมาก โอเคแตกหนึ่ง การตั้งหลักที่แบบ what the โอ้ยไม่ได้ถือ เอาธนูสอยแม่งเลย เดี๋ยวเราไปหาทหารก่อน ทหารต้องช่วยกูแล้วแหละ ทหารยิงกับโจรอยู่แป๊บนึง โอ้ยกูช่วยยิงก็ได้ ยิงเหอะกระสุนไม่มีหรือไง สัตว์ โอ้ยเหี้ยโดนตบเดี๋ยว โอเคโดน วิ่ง แตก โอเคเหลือวัวปะวัวก็แตกปะเหี้ยขวาน enchant ขวาน enchant ขวาน enchant แล้วเอ้าได้กางเกง enchant อะไรวะ งงวะ <laughs> เนี่ยอีก2ตัวเล่นน้ำอยู่ สอยบนทางน้ำนี่แหละโอ้ยเหี้ย
โดนโดนโดน โดนไป มาดิมันก็มาดิ เดี๋ยวเราจะย้ายหมู่บ้านนะ หมู่บ้านนี้ไม่น่าอยู่ โอเค ไม่ต้องขึ้นมาจากน้ำหรอก กูเล่นในน้ำได้ ตายไป
มึงด้วยแตกไปเฮ้ยได้ดาบ enchant อ้าวสวยเลยดิแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ2ตัวหรือตัวหนึ่งวะไม่รู้ อ้าวได้สมัยมา นี่ไงเจอละ นักเวทแล้วไงครับนักเวทแล้วไงถึกเหรอบอสเหรอมึง ได้อันนี้มาเก็บ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เหลือก็ธนู5นัดสอยไป สอยไปเดี๋ยวเราล่อไปหาทหารด้วยก็ได้2นัดวะ1นัดวะ กระสุนหมดครับจ่ายหาแล้ว ทหารกูอยู่ไหนเนี่ยทหารอยู่นี่ รอมันมารอมันมา รอมันมารอมันมา นี่แน่ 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 นี่แน่อย่าเข้ามาใกล้กูนี่แน่แตกไว้มึง ตัวนี้อะไรเนี่ยมึงยังไง ยังไงมึงอะ <laughs> ยังไง เฮ้ยมีอีกเว็บเหรอวะนึกว่าหมดแล้วนะ เว็บสุดท้ายเอาไง กี่ตัวแล้วเนี่ย เราต้องไปหาทหารก่อน ธนูก็ไม่มี รอมาหาทหารเลย รอมาทีละตัวก็ได้นี่ เล่นได้ถ้ามาทีละตัว มาทีละตัวสองตัวมาเหอะล่อแม่งล่อยิงล่อยิงยิงยิง ยิงดิไอสัตว์ไม่ยิงโอ้โหต้องโอ้โหแม่งหลบเป้าหมายเป็น ไอ้เหี้ยแม่งเป็นเหมือนเลยคนเล่นเป็นอ่ะทหารครับช่วยด้วย สอยแม่งล่วงไอ้สัตว์ เราต้องมีเทคนิคของเราด้วยดิ ช่วยทหารไปช่วยทหารไปช่วยกันไปหนึ่งดอก เอาอีกสักดอกครับอีกสักดอกไหมล่ะครับ สัตว์เดี๋ยวนะ โอ้ยมึงจะเล่นตุ๊กตาอะไรกับกูเนี่ยโอ้ย มึงเอาไปหนึ่งตัว ทหารโอ้โหทหารตายวะ โอเคไป เดี๋ยวนี้มีควายสองตัว แม่งตียากมากเลยพี่ แล้วคือแบบ มันไม่ใช่ซากศพไง มันเป็นพวกแบบ โอ้
เฮ้ยแตกหนึ่งละเดี๋ยวจะควายธนูหยอกหยอกไม่ใช่ควายธนูนะไม่ใช่ควายธนูหรอกกูเล่นเฉยๆโอ้โหเหี้ยยิงกูมันเลย เฮ้ยมึงถือจังวะเนี่ย แล้วแต่มึงเดี๋ยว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 ทหารทหารจ๋าช่วยด้วยกูจะแตก มันมีตัวแว็กมาด้วยมันชื่อแว็กใช่ป่ะผมเรียกถูกไหมอย่าด่ากูนะกูเรียกชื่อผิด มันอาจจะเคี้ยนๆหน่อยแหละมามึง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 มากูสอยได้แค่นี้หมดละธนูหมดละ เอามาเคลียร์ตัวนั้นก่อน มาวิ่งมา อะไรอะไรอยู่ อะไรโอ้ยเหี้ย มาโอ๊ยเฮ้ยไอ้แว็กฆ่ากูไอ้แว็กไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเดี๋ยววะไว้สวัสดีครับไม่เกี่ยวดีเราอะ เดี๋ยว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 ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะทางนี้ปะของเราตกทางนี้ครับโอ้ใช่ใช่มันมีเวกอะเราเลยสู้มันไม่ได้ โอ้ไม่นะขอของมันเอาไปเหี้ยพวกมึงอะพวกมึงอะมันแบบเก็บไปใส่ไป มันแบบโอ้โหของกู กูยืนเลยอะกูนี่ยืนแบบนี้เลยเอาดิเอาดิมึงแน่จริงป่ะกูแน่นะกูมันของจริงกว่าพวกมึงอีกไอ้เหี้ย พวกมึงมันของปลอม
กูมันของจริงไอ้สัตว์ กูมันของจริงไอ้สัตว์กูบอกแล้วกูของจริง เดี๋ยวแล้วใครตีกูวะใจเย็นเฮียใจเย็น เหลืออีกตัวหนึ่งตัวนู้นไอ้เฮียแม่มดอะ ว่ายขึ้นมามึงว่ายขึ้นมามึงว่ายขึ้นมา แล้วไงอะมึงพิษเหรอมึงมีพิษเหรอ มึงมีพิษแล้วไงไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มึงนี่แหละตัวดีเลยแตก ตัวนี้ก็แตก เก็บมาของดี ใต้น้ำของดีหมด อ้าวมึงเข้าไปในนี้มึงก็เสร็จกูดิ วายวาย ติดเหรอ ได้ยินข่าวว่าติดข้างในเหรอลูก ติดเหรอ อ้าวแล้วกูเข้ามากูก็ติดดิ วัดเดย์ครับโอ้ยเหี้ย พลาดท่าวะ นายเอเมอรัล แต่อยากรู้ว่าทำไมผมเก็บของไม่ได้นะของเต็มเหรอ อะไร อะไร อะไรสอยกู ไม่ใช่นี่มันฟาร์ม โอ้นี่ไงสัตว์นี่ไง นี่ไงไม่ใช่ก็ผีดิ เปิดมาจ้าเอ๋มึงขนาดนี้มึงด้วย อ้าวจบแล้ว ผ่านแล้วครับทุกคน แลกของด้วยหน่อย อ่ะยอมเสีย ยอมเสียบอกแล้วกูยอมเสีย เอาแอปเปิลมา ไม่ลดราคาแอปเปิลให้กูหน่อยเหรอ กูซื้อแบบ ไม่รู้จะซื้อด้วยยังไงแล้วนะ อ่ะเอาไปให้ เอาไปให้นะเอาไปให้คนนั้นแล้วก็ สลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันเลยนะจ๊ะ ไปดูดิเราจะตามติดชีวิต NPC อะไร ไปสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรากูขุดบล็อกทำไมเนี่ย แค่เกาหัวแป๊บเดียวโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย